สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของ เลขปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับมาตรงอีกแล้วนะครับ46มาตรงๆเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ มาลุ้นต่อตามต่อนะครับสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ถือว่าแม่นข้ามงวดอีกงวดแล้วนะครับ ระยะ 4-5 งวดที่ผ่านมานะครับแม่นข้ามงวดตลอดนะครับ ถือว่าน่าติดตามนะครับงวดนี้จะเข้าต่อเนื่องเลยหรือเปล่านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า46ตรงๆเลยนะครับ ก็ไปเข้างวดของวันที่1ธันวาคมนะครับถือว่า กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับสำหรับแม่นข้ามงวดนะครับสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ เพราะว่าเข้าแบบนี้ติดๆกัน 4-5 งวดแล้วนะครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องราวของงวดนี้นะครับ ก็มากล่าวคำนมัสการกันนะครับกับหลวงปู่นะครับเพื่อเป็น สิริมงคลนะครับอาจจะเห็นตัวเลขนำโชคได้นะครับ ก็ตั้งนะโม3จบนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะโมโพธิสัตโตมหาคุโน มหินทิโกมหาราโพ อะหังปูเชมิสิทธิราโพนิรันตลังนะครับแล้วก็ขอพรกับหลวงปู่สวงนะครับพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงนะครับสัมปันโนอิติปิโสนะครับนะโมพุทธายะอิสะวาสุสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุนะครับ เอาละครับก็ กล่าวคำนะครับขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวงนะครับก็อาจจะเห็นตัวเลขนำโชคได้นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับงวดของวันที่1ธันวาคมนะครับออกไปแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับคือ ที่เรา เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับในวิดีโอที่ผ่านมาของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ465นะครับ ค่อนข้างตรงค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็ที่แอดมินวิเคราะห์เอาไว้อีกตัวหนึ่งก็คือ495นะครับถ้าไม่เป็น6ก็เป็น9นะครับ แต่ถ้ากลับหัวนะครับเนี่ยครับเหมือนอย่างด้านซ้ายนะครับ ก็อาจจะมองเห็นเป็น994ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมองแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ อยากจะลองลุ้นเป็น994ก็สวยนะครับสำหรับงวดนี้ เลขมงคลรัชกาลที่9อาจจะมาเต็มๆนะครับ ไปดูกันงวดข้ามงวดอีกนะครับก็คืองวดของวันที่16ธันวาคม พ.ศ. 2563นะครับ ก็อาจจะเข้าข้ามงวดอีกนะครับ ลองลุ้นดูนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับถ้าเรามองแบบนี้ ก็เห็นเลข3เลข4เลข6ชัดนะครับ เลข3เลข4เลข6ชัดนะครับ ถือว่า เลข4เลข6ช่วงนี้นะครับเป็นที่หมายตานะครับว่าอาจจะมาให้โชคต่อเนื่องนะครับเพราะว่า เป็น ตัวเลขมงคลนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ ก็หลายๆสำนักก็อาจจะเล็งไปที่นี่แหละครับเลข4เลข6เลข3นี่แหละครับ ถ้าเราดูกัน ผิวเผินก็อาจจะมองเป็น3 4 6นะครับแต่ถ้าดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ก็อาจจะไม่ใช่3 4 6อย่างเดียวนะครับถ้าดูดีๆนะครับก็อาจจะมี3มี9มี4มี6อย่างเงี้ยนะครับ หรืออาจจะเป็น3มี0มี4นะครับอันนี้ก็แอดมินลองจัดชุดเอาไว้นะครับก็จะเป็น3 4 6 3 0 4 3 9 4 3 0 6นะครับ9 4 6 3 0 9 9 4 9นะครับ เอาละครับเดี๋ยวแอดมินจะลองเอาของบอกลาภนะครับมาเทียบเคียงดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีตัวเลขชุดที่ตรงกันอยู่นะครับอย่าง459นะครับ459นี่นะครับ459กับ ที่แอดมินบอกนะครับว่า456 459เนี่ย มันใกล้เคียงกันนะครับ ก็น่าจะตรงกันนะครับนี่ครับมี4มี5มี9ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ก็น่าจะมี4 9 5 4 5 9 9 4นะครับที่อาจจะได้ลุ้นนะครับ เพราะว่า ตรงกันกับทางหลวงปู่สวงนะครับ ในงวดของวันที่1ธันวาคมนะครับ ก็จะเห็นว่ามี4มี5มี6หรือเป็น9นะครับ เอาละครับสำหรับปฏิทินรูปแบบนี้นะครับ อย่างที่แอดมินเคยบอกนะครับไม่ค่อยเข้าบ่อยนะครับ ไม่ค่อยเข้าบ่อยอย่างงวดที่แล้วเข้า6ตัวเดียวเน้นๆเลย นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าบางงวดไม่เข้าเลยนะครับฉะนั้นแล้ว เราอาจจะเอาความไม่เข้าของปฏิทินชุดนี้นะครับมาดูก็ได้นะครับว่า ตัวเลขที่ปฏิทินชุดนี้ลงอาจจะไม่มาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ดูได้นะครับมีงวดนี้มี5มี2มี3มี7มี0แต่ผิดสังเกตตรงที่งวดนี้นะครับมี5 2 3 7เนี่ยเป็นตัวเลขนำโชคทั้งนั้นเลยนะครับเอาลองลุ้นดูนะครับ ไปดูกันที่ปฏิทินแบบนี้นะครับเป็นปฏิทินจีนนะครับ ปฏิทินจีนนะครับ ก็ งวดที่แล้วก็ หลายท่านอาจจะมองเป็น61ได้นะงวดที่แล้วนะครับ เอาละครับมาดูงวดนี้นะครับ มองแว็บแรกก็น่าจะเป็น872นะครับ872หรือถ้าไม่เอา872ก็812นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะชัดอยู่นะครับ หวังว่าจะไม่ใช่992นะครับหวังว่านะครับเนี่ยครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เนาะ นะครับไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็น8ไม่72ก็812หรอครับอันนี้ ลองดูนะครับ สำหรับปฏิทินชุดนี้ก็เคยให้โชคอยู่นะครับอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างไม่เข้าทุกงวดนะครับแต่ว่าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างดูเป็นแนวทางได้ครับ ดูของวันที่16นะครับ ถ้ามองแบบนี้ก็อาจจะเป็น2358นะ2358นะครับ อาจจะมองได้ว่าเป็น2358หรือว่า3258นะครับ มาดูกันที่เรื่องราวเลขดับประจำทั้ง7วันนะครับในรอบปีนะครับ วันที่แล้วมา61นะครับ เต็มๆเลยนะครับ ก็สังเกตดูนะครับเลขดับวันอังคารนี้โอ้โห มาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น211217นะครับ855816 966902 099042นะครับ499471นะครับ844861 199120นะครับ78 8724 3113 0770 1441 2552นะครับ เลขดับของวันอังคารนี่ ตรงเลข มงคลหลายตัวเลยนะครับ เลขมงคลของรัชกาลที่9นะครับ ซึ่ง ใกล้จะถึงวัน พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ ตัวเลขรัชกาลที่9เนี่ยงวดวันที่1นี้ต้องได้ลุ้นแน่นอนนะครับแต่จะเป็นชุดไหนอย่างไรเนี่ยต้องวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับข้อมูลในเรื่องของตัวเลขถ้าท่านจะนำไปใช้ในการลงทุนก็อาจจะยังมีความเสี่ยงสูงนะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ